สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ เริ่มต้นวันนี้กันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดสงขลา ตรวจเยี่ยมทัพเรือภาคที่สอง พร้อมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอย่างดีเยี่ยม พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือและคณะเดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลทัพเรือภาคที่สองที่กองบัญชาการทัพเรือภาคที่สองจังหวัดสงขลาพร้อมกล่าวชื่นชมและให้กำลังใจทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในทะเลโดยยึดหลักปฏิบัติตามแนวทางของกองทัพเรือ อีกทั้งยังเดินทางไปยังท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาตรวจเยี่ยมกำลังทางเรือในพื้นที่ทัพเรือภาคที่สองในการส่งกำลังบำรุงแก่กำลังทางเรือที่ออกปฏิบัติการในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย รวมทั้งดำเนินการด้านกิจการพลเรือนควบคุมเรือพาณิชย์ตลอดจนให้ความร่วมมือกับภาครัฐและการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยของทัพเรือภาคที่สองที่จัดเตรียมเป็นที่พักคอยของฐานกองประจำการหลังเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กองทัพภาคที่สี่ส่งกำลังพล ห้าร้อยห้าสิบแปด นายช่วยผู้ประสบภัยแล้วกว่า เก้าพัน คนจากอุทกภัยภาคใต้และจะยังคงให้ความช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและช่วยฟื้นฟูให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ กำลังพลจากกองทัพภาคที่สี่ได้ออกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤศจิกายนจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งส่งผลกระทบในพื้นที่ ห้า จังหวัด คือชุมพร นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ระนอง และสงขลา รวม ยี่สิบห้า อำเภอ เก้าสิบเก้า ตำบล สี่ร้อยสี่สิบแปด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ เก้าพันเอ็ด ครัวเรือน ผู้เสียชีวิต สอง ราย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ ได้ระดมสรรพกำลังทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ประกอบด้วยกำลังพล ห้าร้อยห้าสิบแปด นาย ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะกว่า ห้าสิบ คันเพื่อช่วยเหลือประชาชนร่วมกับส่วนราชการต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของกองทัพภาคที่สี่พร้อมรถครัวสนามได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานซึ่งล่าสุดขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ยืนยันว่าจะยังคงดำรงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกมิติและเร่งเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนสถานที่ราชการและพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมอยู่เคียงข้างประชาชนจนกว่าจะก้าวผ่านสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ไปด้วยกันเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถขอรับความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ส่วนพื้นที่จังหวัดชุมพรแยกเป็นอำเภอเมืองอำเภอทุ่งตะโกอำเภอสวีรับผิดชอบโดยมณฑลฐานบกที่สี่สิบสี่โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด สาม เก้า อำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิวรับผิดชอบโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า หก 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 ศูนย์ และอำเภอละแมอำเภอหลังสวนอำเภอพะโตโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า หก หก ห้า เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทหารตำรวจและศุลกากรร่วมกันจับกุมบุหรี่เถื่อนในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสกว่า เก้าหมื่น ซอง เตรียมขยายผลขบวนการตัดวงจรการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนทุกประเภท ที่สถานีตำรวจภูธรตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพร้อมด้วยพลตำรวจตรีแวสาแมสาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและนางสาวประออนรัตน์รัตนพรสมปองผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรด่านศุลกากรตากใบพร้อมทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลบูรณาการร่วมกันจับกุมบุหรี่เถื่อนหลังจากบูรณาการกำลังสามฝ่ายบังคับใช้กฎหมายเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับหก และบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับเจ็ด ชุมชนท่าแพรกหมู่สี่ตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่สืบทราบว่าเป็นแหล่งซุกซ่อนบุหรี่ต่างประเทศ พบบุหรี่ต่างประเทศหลายยี่ห้อจำนวนรวม เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ซองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจยึดได้ตรวจสอบบุคคลใกล้เคียงไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าของบ้านจึงยึดของกลางดังกล่าวทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรตากใบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนโดยสามารถแจ้งข้อมูลให้กับหน่วยทหารในพื้นที่หรือโทรผ่านสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง และสายด่วนความมั่นคง หนึ่งสามสี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมคะแม้จะมีความพยายามในการลักลอบค้ายาเสพติดผ่านเส้นทางชายแดนแต่ก็ไม่รอดสายตาของเจ้าหน้าที่ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า โดยกองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง ตั้งจุดตรวจบริเวณจุดตรวจศิลาสลักตำบลจปรอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองพบรถยนต์ทะเบียนขอไข่ขอไข่แปดหนึ่งห้าสามสุราษฎร์ธานีมุ่งหน้าไปจังหวัดระนองได้แสดงตนขอตรวจตามปกติแต่คนขับรถกลับขับหลบหนีจึงนำกำลังติดตามไปพร้อมแจ้งข่าวสารให้ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลจปรช่วยกันกระจายข่าวจนพบรถเป้าหมายบริเวณซอยโรงเรียนบ้านหินวัวสามารถควบคุมตัวนายนครินทร์หรือเล็กขอค้าคนขับรถและตรวจสอบบริเวณดังกล่าวพบยาบ้าจำนวนห้ากระสอบกระสอบละ สองแสน เม็ดรวมยาบ้าประมาณหนึ่งล้านเม็ดวางไว้ที่ป่ากล้วยข้างทาง นายนครินทร์ยอมรับนะคะว่านำยาบ้าลงจากรถไปซุกซ่อน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจค้นภายในรถพบยาบ้าอีกสามมัดมัดละ สองพัน เม็ดรวมยาบ้า หกพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายข้างสามใบ รวมยาบ้าทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านหกพัน เม็ด และยังพบไอซ์ชนิดเกรดใสสองถุงน้ำหนัก สี่จุดเก้าหนึ่ง กรัมและกัญชา สามจุดเก้าเจ็ด กรัมจึงควบคุมตัวนายนครินทร์พร้อมของกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นำตัวไปขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านฐานกองร้อยฐานม้าที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่สามกองกำลังผาเมืองจับกุมนายลีเบอายีกูพร้อมพวกหนึ่งคนบริเวณโรงเรียนสามัคคีพัฒนาบ้านมงเก้าหลังตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายหลังออกลาดตระเวนตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยทะเบียนพสำเภารอเรือหกแปดสี่แปดกรุงเทพมหานครขับผ่านมาจึงเรียกหยุดเพื่อขอตรวจค้นพบกล่องสองใบอยู่ท้ายกระโปรงรถภายในมีไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในถุงชา ยี่สิบห้า ห่อน้ำหนักรวม ยี่สิบห้า กิโลกรัมจึงควบคุมตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนกองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าร่วมกับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองอำเภอไทรโยคและสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีทำการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน ยี่สิบหก คนบริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านทุ่งช้างตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีสอบถามทราบว่าเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาจากจังหวัดมะเกลประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งหน่วยได้ตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจึงนำตัวส่งสภ.ไทรโยคเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองทัพบกเดินหน้าจับมือกองทัพบกอาเซียนแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ติดตามพร้อมกับประเด็นอื่นในสรุปสถานการณ์ประจำวันของกองทัพบกกันค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยผลการประชุมสรุปสถานการณ์ประจำวันด้วยระบบออนไลน์ที่กองบัญชาการกองทัพบกที่มีพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานว่ามีการรายงานผลการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนหรือ เอ แคม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ด้วยระบบออนไลน์ในหัวข้อบทบาทของกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนในกระบวนการฟื้นฟูภายหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่าผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงวิสัยทัศน์ถึงบทบาทหน้าที่ของกองทัพบกไทยในการเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานภาครัฐที่ได้ใช้ขีดความสามารถและทรัพยากรด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการสนับสนุนและช่วยเหลือกระบวนการฟื้นฟูแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและได้แสดงความพร้อมของกองทัพบกไทยในการสนับสนุนกลุ่มประเทศอาเซียนผ่านกลไกความร่วมมือที่มีระหว่างกันเช่นศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนและกลไกอื่นๆอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อแก้ไขสถานการณ์และพัฒนาประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างยั่งยืน ทั้งนี้กองทัพบกยืนยันที่จะยึดมั่นต่อหลักการอาเซียนบนความเป็นมิตรและความสัมพันธ์อันแนบแน่นของกองทัพบกชาติสมาชิกอาเซียนที่มีมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะความร่วมมือในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคและการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนเพื่อความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน พันเอกหญิงสิริจันทร์ยังกล่าวเพิ่มเติมถึงการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของกองทัพบกในขณะนี้ว่าผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญกับมาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาลในทุกค่ายทหารย้ำให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อลดความเสี่ยงโดยเฉพาะในหน่วยฝึกทหารใหม่ที่ครบระยะเวลาการกักตัว สิบสี่ วันแล้วและเริ่มเข้าสู่การฝึกตามหลักสูตรทหารใหม่ในสัปดาห์แรกซึ่งยังต้องควบคุมพื้นที่ให้เป็นระบบปิด ส่วนการดูแลทหารใหม่ขอให้ลงในรายละเอียดเรื่องความพร้อมของร่างกายและจิตใจควบคู่กับการเสริมสร้างระเบียบวินัยทางทหาร ส่วนในเรื่องการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ในส่วนของกองทัพบกมีนโยบายรณรงค์และส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวไปใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างเต็มที่และดำรงตนด้วยความเป็นกลางซึ่งจะเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกทั้งเป็นหน้าที่ที่ประชาชนทุกคนพึงปฏิบัติ สิบสี่ วันหลังพ้นช่วงของการกักตัวฐานกองประจำการผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มเข้าสู่กระบวนการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะให้เป็นสมาชิกใหม่ของกองทัพบกอย่างเต็มภาคภูมิเพื่อพร้อมรับภารกิจของชายชาติทหารในทุกรูปแบบติดตามจากรายงานค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่นพรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา
คุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือททบห้าจะเปลี่ยนหมายเลขช่องจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขห้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะโดยเราจะยังคงนำเสนอรายการคุณภาพที่หลากหลายเพื่อประโยชน์ของประชาชนและดำรงความเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงและบริการสังคมหากพบปัญหาในการตั้งค่าสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ call center ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า สอง สอง เก้า สี่ ถึง เก้าห้า เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมนะคะดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป กรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์นำกำลังพลจิตอาสา ยี่สิบ นายทำความสะอาดสถานศึกษาเตรียมความพร้อมเปิดเรียนหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เริ่มผ่อนคลายและนักเรียนส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วค่ะ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกองพันรบพิเศษที่หนึ่งกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ขออภัยค่ะกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรีนำอุปกรณ์เครื่องมือทำความสะอาดร่วมกับเทศบาลตำบลป่าตาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โดยการล้างทำความสะอาดเก็บกวาดภายในพื้นที่ศาลาอเนกประสงค์ของโรงเรียนซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่นักเรียนใช้ทำกิจกรรมร่วมกันตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ภายในโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมและช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนก่อนเปิดการศึกษาภายหลังจากโรงเรียนแห่งนี้ผ่านการประเมินความพร้อมจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลพบุรีให้เปิดการเรียนการสอนได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เบาบางลงประกอบกับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดสแล้วเพื่อให้โรงเรียนสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต่อกันที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด นำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับคณะครูเทศบาลเมืองน่านร่วมกันทำความสะอาดบริเวณอาคารเรียนสถานที่รอบๆฉีดล้างบริเวณสนามเด็กเล่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่านและจัดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมอบแอลกอฮอล์เจลหน้ากากอนามัยให้แก่คณะครูสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองและเกิดความปลอดภัยต่อครูนักเรียนในการเปิดการเรียนการสอนเพราะเราจะสู้ไปด้วยกัน ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นการลงมือช่วยกันนำพันธุ์กล้าผักซึ่งกำลังพลกองพันฐานปืนใหญ่ที่สี่กรมฐานปืนใหญ่ที่สี่ค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้เพาะปลูกเองมอบให้ผู้บังคับกองร้อยหน่วยขึ้นตรงกองพันฐานปืนใหญ่ที่สี่นำไปมอบให้กำลังพลและครอบครัวนำไปปลูกเพื่อประกอบอาหารเป็นการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารหลังเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถือเป็นการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ดูแลสวัสดิการกำลังพลชั้นผู้น้อยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงหากผลผลิตมีจำนวนมากก็สามารถนำออกไปจำหน่ายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ กองพันส่งกำลังและบริการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่สิบห้าดำเนินการเคลื่อนย้ายศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา กำลังพลหมวดการศพกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบห้า พร้อมยุทโธปกรณ์ชุดรักษาความปลอดภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและทีมแพทย์เคลื่อนย้ายจัดการศพนายเจหะมะเนาะชาวจังหวัดสงขลาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ประสงค์รักษาตัวที่บ้านและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งเป็นงานสนับสนุนให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการจัดการศพตามขั้นตอนและพิสูจน์ทราบสาเหตุการเสียชีวิต โดยปฏิบัติภายใต้มาตรการของกรมควบคุมโรคและทางการแพทย์ และนำส่งกูโบตามหลักศาสนาต่อไป การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่และญาติผู้เสียชีวิตต่างขอบคุณกำลังพลที่ได้มาช่วยภารกิจการเก็บศพในครั้งนี้และอยู่เคียงข้างประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ซึ่งกองพันส่งกำลังและบริการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบห้า เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนผ่านศึกผ่านเลนส์ในวันนี้นะคะเราจะไปร่วมกันรำลึกเนื่องในวันที่ระลึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันค่ะ
สงคราม ภัยพิบัติ ความสูญเสียของมวลมนุษยชาติ ที่ไม่มีใคร อยากให้เกิดขึ้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นในยุโรป โดยฝ่ายสัมพันธมิตรประกอบด้วยประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศส และประเทศรัสเซีย รบกับฝ่ายอักษะ ซึ่งประกอบด้วยประเทศเยอรมัน ออสเตรีย ฮังการี จักรวรรดิออตโตมันและบัลแกเรีย ประเทศไทย หรือสยามประเทศในขณะนั้นได้วางตัวเป็นกลางภายใต้ภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งอาณาเขตของประเทศอยู่ท่ามกลางเขตแดนของอังกฤษและฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ได้แสดงพระปรีชาญาณ เนื่องจากทรงตระหนักแน่ชัดแล้วว่ากลุ่มประเทศฝ่ายอักษะยากที่จะเอาชนะมหาสงครามในครั้งนี้ จึงทรงมีพระบรมราชโองการประกาศสงครามกับประเทศฝ่ายอักษะ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กระทรวงกลาโหมของสยามประเทศในขณะนั้นประกาศรับสมัครทหารอาสาเพื่อส่งกองกำลังไปร่วมรบในแนวรบตะวันตกฝั่งทวีปยุโรป โดยทหารอาสาที่ได้รับการคัดเลือกไปรบจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม นาย ได้ออกเดินทางในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
คุณตาชื่อชิดสายดัดนะครับคุณตาก็เล่าให้แม่ฟังและแม่ก็มาถ่ายทอดให้ผมฟังอีกทีหนึ่งและผมก็ถามคุณตาด้วยตอนที่ผมยังเด็กๆที่คุณตาไปเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าคุณตาจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผมชอบแนวทหารอยู่แล้วก็เลยสมัครเลย <laughs> ครับไปขึ้นเรือที่ท่าราชวรดิตไปต่อที่ เกาะสีชังที่ชลบุรีนะตอนเป็นเด็กชอบถามคุณตาว่าคุณตาครับไปสงครามเป็นไงบ้างคุณตาก็วาดรูปให้ดูฮะตาก็เอากระดาษมาแล้วก็มาสเก็ตให้ผมดูคุณตาก็เป็นพลพลขับดูแลพวกกองเสบียงอาหารครับผมแล้วก็เดินเท้าบ้างเป็นบางช่วงฮะเพราะว่า พออากาศหนาวก็ผัดผัดเป็นหมุนเวียนคุณตาบอกว่าท่านท่านรักประเทศชาตินะครับผมภูมิใจพระองค์ท่านสุดๆเลยเพราะว่าหนึ่งท่านได้ช่วยประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าเมื่อก่อนรัชกาลที่ห้าโดนลุมทางด้านภาษีไงพอถึงรัชกาลที่หกท่านถึงช่วยให้เรารอดพ้นตรงนี้อะไรที่ประทับใจตรงนี้สุดยอดฮะสุดยอดเลยครับครับ
ต่อมาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กองทัพเยอรมนีได้ติดต่อฝ่ายสัมพันธมิตรขอเจรจาสงบศึก ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามสัญญาสงบศึกบนรถไฟณเมืองคองเปรียน ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงส่งผลให้กองทัพของสยามประเทศได้เดินสวนสนามเพื่อฉลองชัยชนะก่อนเดินทางกลับสยามประเทศณกรุงปารีส กรุงลอนดอน กรุงบรัสเซลส์ อย่างสมเกียรติ การสู้รบในสงครามครั้งนั้น ทหารอาสาเสียชีวิตจำนวน สิบเก้า นาย เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานถึงวีรกรรมของทหารอาสาที่ไปร่วมรบในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ณ บริเวณท้องสนามหลวง เพื่อบรรจุอัฐิของทหารหาญที่เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า นาย ให้คนไทยได้ระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตลอดไป
ในฐานะที่ผมเป็นทายาททหาร อาสาสงครามโลกที่หนึ่งผมยินดีอย่างยิ่งที่ว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขาจัดทุกปีอันนี้พี่ป๋องประทับใจเนี่ยอยากให้ชนรุ่นหลัง วิเคราะห์ได้ศึกษาของประวัติของสงครามโลกที่หนึ่งทั้งหมดให้กระจ่างเลยว่าต้นตอเป็นมายังไงองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยท่านส่งทหารไปเนี่ยเพื่ออะไรฐานะที่คุณของท่านท่านที่ท่านมีต่อชาติบ้านเมืองก็คือว่าท่านได้สร้างชาติมาให้เราได้อยู่ดีสุขสบายเนี่ยแหละประทับใจพระองค์ท่านทุกๆพระองค์ตรงนี้แหละ
การตัดสินพระทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกในการส่งทหารไทยไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งนั้นส่งผลให้เกิดคุณูปการต่อสยามประเทศอย่างอเนกอนันต์ อาทิ การได้รับเสรีภาพทางอำนาจศาล การได้รับการแก้ไขสัญญาอย่างไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาเบลริง และการได้รับเสรีภาพในการจัดเก็บภาษีอากรโดยสมบูรณ์ จวบจนปัจจุบัน
โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
รายการ วี อาร์ Soldiers ในวันนี้เราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารไทยไม่คิดท่านซึ่งเป็นผลงานของกรมดุริยางค์ทหารบกกับภาพภารกิจทหารในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สุขเถิดประชาทหารกล้าจะคุ้มภัยเหตุการณ์อุทกภัยโหดร้ายเกินจะทานทน ทหารไทยทุกหน่วยและทุกคน เรือรถเครื่องบินช่วยคน ช่วยคนให้รอดปลอดภัยชาวไทย ร่วมใจช่วยกันทุกที่ ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งสีสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ทุกคนอาสา ร่วมพาพี่น้องชาวไทยพ้นทุกข์ด้วยทานน้ำใจคนไทยเราต้องช่วยกัน กรอกทรายแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้ศูนย์พักพิงชาวบ้านเจือจานอารีสร้างสรรค์ ทหารไทยทุกหน่วยได้มาช่วยกันบรรเทาความทุกข์ของท่าน สำคัญเราทำด้วยใจ ทหารไทยภูมิใจได้ทำหน้าที่ ให้คนไทยสุขี เราพลีแรงกายแรงใจ สุขเถิดประชาทหารกล้าของกองทัพไทย จะอยู่เคียงข้างคนไทยมั่นใจเราไม่ทิ้งกัน
ตูมตาม